รับประกันความบันเทิงเลยถ้าชุดนี้ ฉลาดทุกตัวแสบทุกตัวครับอันนี้ราคาโปรนะครับ
<laughs>
เป็นราคาโปรให้แบบทางช่องเลยจะ alert น้อย แต่ได้ความฉลาดเยอะนะครับขนสวย
ค่ะ
เน้นสะอาด รักสะอาด wrinkle เต็มสีตามมาตรฐานขาวน้ำตาลนะครับผม
ค่ะ
โตมาจะออกลักษณะ
อืม
อ้วนๆเตี้ยๆตันๆนะครับ ยอดความซื่อสัตย์สุดยอดความฉลาด แล้วก็สุดยอดความอดทน
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้องสุนัขที่ร้าน Nutty Babydog ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์ชิวาว่าขนยาวนะครับผม ตอนนี้จะเป็นสีเอ่อ tricolor ก็คือจะมีสามสีในตัวเดียวกันเป็นแฟนซีนะครับผม
ค่ะ
ก็จะมีดำน้ำตาลขาวอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วแต่ขาวเยอะขาวน้อย
<laughs>
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น tricolor จะเป็นสีพิเศษครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ปัจจุบันน้องอายุประมาณสองเดือนหน่อยๆครับผม
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ น่ารักน่ารักหลายตัวเลย
<laughs> จะไปเล่นกับตัวนู้นไง
ใช่ครับ หัวแอปเปิลเล้ยใช่ครับผม
โอ ดูหน้าเดเนี่ยอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs>
อันนี้ปัจจุบันน้องสองเดือนประมาณสองเดือนกว่าๆสองเดือนนิดๆนะครับผม
ค่ะ สองเดือน
ไซส์กำลังน่ารักเป็นชิวาขนยาวครับน่าเลี้ยงครับผมใช่ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ
เดี๋ยวนะครับ เป็นความรู้นิดหนึ่งครับชิวาว่ามันมีขนกี่แบบ
ครับ ชิว่าจะมีขนทั้งหมดสองแบบครับ ก็คือขนสั้นกับขนยาว พื้นพื้นของเราเลยก็คือขนสั้นกับขนยาว ถ้าขนสั้นก็ส่วนมากจะเป็นสายเก่า ถ้าขนยาวก็คือสายใหม่ที่พัฒนาขึ้นมานะครับผมใช่ครับ
ค่ะ
แต่ก็อยู่อยู่ในบ้านเรามีมาหลายปีแล้ว แต่ก็จะเป็นบางช่วงที่ลูกค้าหาขนสั้น
ค่ะ
บางช่วงที่ลูกค้าหาขนยาว
ราคาจะต่างกันไหมคะพี่
จริงๆไม่ต่างครับ ราคาจะต่างกับที่ฟอร์มน้องหมามากกว่าครับ เรื่องหัวกะโหลกไซส์ศีรษะอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ว่าหัวกะโหลกหรือศีรษะน้องเนี่ยจะจะโหนกนูนขนาดไหน กระบอกปากสั้นขนาดไหนไซส์เล็กขนาดไหนมากกว่า ชิว่าก็จะจำแยกไปเป็นสอง
ค่ะ
สองประเภทคือชิว่าทั่วๆไป ก็คือ standard ชิว่ากับชิว่า teacup ถ้าชิว่า teacup คือจะเป็นชิว่าสายพันธุ์เล็กลงมา
ค่ะ
ใช่ครับแค่นั้นเองครับใช่ครับสายพันธุ์เล็กอาจจะอยู่โตมาเต็มที่อยู่ประมาณโลกว่าไม่เกินสองโล
ค่ะ
ใช่ครับเหมาะกับคนที่เลี้ยงในคอนโดอะไรประมาณนี้ครับแอบเลี้ยงในคอนโดแอบเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่ไม่อยากมีภาระเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับผม
แล้วราคาล่ะคะพี่
ราคาเหรอครับ ราคาตอนนี้นะครับเอ่อปกติเนี่ยครับชุดนี้อยู่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่สำหรับทางเพจเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไป แปดพันห้าร้อย ครับ บอกได้เลยมาจากทางเพจจัดให้เลย
อ๋อ
แปดพันห้าร้อยเท่านั้น
ค่ะบอกว่ามาจากทางช่องครอบครัวโอลิค่ะ
ใช่ครับได้เลยครับ มาจากทางช่องบอกได้เลยครับ
ค่ะ
ว่ามาจากช่องจัดให้เลย
ค่ะ ก็จะได้ที่แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยบาทใช่ครับผม
ค่ะ
ลดราคาเยอะด้วย
<laughs>
จัดส่งได้ทุกจังหวัด
จัดส่งได้ทุกจังหวัดเหมือนเดิมครับนะครับจังหวัดที่แบบพอไปได้ได้หมดได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าถ้าชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นน้องปลอมนะครับ ปอมปอมเมอเรเนียนนะครับผมก็จะเป็นไซส์ปลอดภัยแล้วครับ
ค่ะ
เป็นน้องหมาสามเดือนสามเดือนกว่าแล้วครับ เป็นไซส์ปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นทุกตัวจะวัคซีนสองเข็มได้ จะมีสีขาวครีม สีเอ่อ tricolor นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นสี tricolor ตัวผู้ตัวเมียมีครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ ชุดนี้ก็น่ารักครับ เป็นน้องปอมแบบว่าไซส์ปลอดภัยแล้วนะครับ สบายๆเลย ก็คือวัคซีนสองเข็มเป็นพร้อมย้ายบ้าน พร้อมพร้อมร่าเริงพร้อมซนเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
<chuckles> กำลังซน
รับประกันความบันเทิงเลยถ้าชุดนี้ ฉลาดทุกตัวแสบทุกตัวครับ
<laughs>
เอาเรื่องทุกตัวเลยชุดนี้
เพศผู้กับเพศเมียราคาเขาต่างกันไหมพี่
ไม่ต่างเลยครับพี่ราคาของผมเปิดเท่ากันทุกตัวครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เท่าเท่าไหร่นะคะ
ชุดนี้จริงๆราคาเต็มจะอยู่ที่สองหมื่นสองพันนะครับผมสองหมื่นสองหมื่นแปดห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วแต่เราเปิดแต่ถ้ามาจากทางช่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จัดให้ทันทีครับ
ค่ะ
สิบห้าใบเทาพอครับ จัดให้เหมือนเดิมได้เลือกได้เลย
<laughs> ค่ะ
ผู้เมียเลือกได้เลยครับ ตัวไหนก็ได้ในสามตัวนี้
ค่ะ ค่ะโอ้กำลังน่ารักเลยนะอ้า
ใช่ครับเนี่ยครับตัวตัวนี้ก็ได้ใช่ตัวขาวครีมน่ารักมากฉลาดด้วย
วน่ารักมากอ่ะอ่าฮ่าอ่า
นี่ นี่ใช่ครับ
<laughs> อะไรอะลูก
และรับประกันสำคัญครับว่าไม่ปลอมครับเพราะของเราขายแต่ปอมแท้นะครับ ก็คือโตมาจะเป็นปอมหน้าสั้นขนดี
ค่ะ โอ้ยมาทางนี้สิลูก
ลักษณะดีฟอร์มดีทุกตัวครับ อ่า ตอนนี้ก็สวยครับเป็นเพศผู้
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
<laughs> กำลังน่ารักกันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
บันเทิงเลยเหรอลูก
เป็นไซส์ไซส์บันเทิงเลยครับ
อ๋อ บันเทิงเลยลูกอ่า
รู้เรื่องหมดแล้วครับไซส์นี้กินอาหารก็เป็นอาหารเม็ดกรอบๆแล้ว
ค่ะอ๋อ
นะครับ ใช่ครับ รู้เรื่องหมดแล้วใช่ครับ
อ่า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 หิวเหรอคะอ่า <laughs>
ครับ อันนี้นะครับจะเป็นสุนัขพันธุ์ Cavalier King Charles นะครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นสามสี Cavalier King Charles
อ๋อ
ปกติเราจะเห็นเป็นขาวน้ำตาลนะครับ แต่ชุดนี้จะเป็นสามสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ น้องจะมีเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวครับ น่ารักเลยใช่ครับ เป็น Cavalier King Charles ใช่ครับผม
น่ารัก อ่ะ โตขึ้นเขาจะใหญ่กว่านี้เยอะไหมพี่
ใหญ่กว่านี้ไม่เยอะมากครับ Cavalier King Charles เป็นสุนัขอ่าขนาดกลางนะครับผม
ค่ะ
ยิ่งโตหูยิ่งยาวนิสัยก็จะออกแบบว่าแนวฉลาดครับ
ค่ะ ค่ะ
จะออกแนวฉลาดแล้วก็รู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ฉลาดรู้เรื่องแล้วก็จะค่อนข้าง soft จะเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ไม่ไม่ค่อย alert เท่าไหร่
อ่า
ใช่ครับจะ alert น้อยแต่ได้ความฉลาดเยอะนะครับขนสวยเน้นสะอาดรักสะอาดประมาณนี้ใช่ครับผม
ค่ะ ราคาล่ะคะ
ราคาอยู่ปกติอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับเพศผู้เพศเมีย แต่ว่าถ้ามาจากทางช่องคิดเท่ากันเลยครับ ผมให้ที่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ
ค่ะแจ้งมาจากช่องสามหมื่นแปดพันนะ
สามหมื่นแปดพัน บาท ใช่ครับสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ ผู้ก็ได้เมียก็ได้ครับ
ค่ะ
สุดๆให้เลยครับ ราคานี้ก็คือพร้อมจะมีใบรับประกันให้นะครับ
ค่ะ
ใบรับประกันสมุดวัคซีนพร้อมประกันสุขภาพเหมือนกันทุกตัวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
น่ารักครับ ตัวตัวด้านในก็สวยครับโทษนะครับ
ค่ะ
นี่ลูก
อ่าไหนนะโชว์หน่อยสิคะ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้น่ารักเนี่ยครับ ตัวเมีย
อ่า
ตัวเมียจะหน้าหวาน เนี่ยครับ ตัวเมียจะหน้าหวาน
<laughs> อ๋อ ตัวผู้น่าจะเข้มๆเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับตัวผู้จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวเมีย
ค่ะ
ตัวเมียจะกระบอกปาก้สั้นหน้าหวานหวานตัวนี้จะตัวผู้
โอ หน้าหวานหวานค่ะ
ใช่ครับผม
เขาเป็นพี่น้องกันไหมเนี่ย
พี่น้องครับคู่นี้เขาพี่น้องกันครับ
ค่ะ
อ่าได้ทีละตัวไม่สามารถซื้อคู่ได้ เดี๋ยวโตไปน้องไปผสมกันเอง
ค่ะ
ใช่ครับ ซื้อคู่ไม่ได้ ได้ทีละตัว ตอนนี้วัคซีนแล้วนะครับสองเข็ม ฉีดยาแล้วใช่ครับ นี่นะครับ ชุดนี้น้องปอมนะครับ เป็นปอมเกล็ดเล็กเกล็ดเลี้ยงเล่นนะครับ น่ารักน่ารักเลย
ค่ะ
มีทั้งเพศผู้เพศเมีย สีแฟนซีสีขาวครีมมีครับผมใช่ครับ
ค่ะ
จะเป็นสีส้มก็มีนะครับผม อันนี้ราคาโปร นะครับ เป็นราคาโปรให้แบบทางช่องเลย
ค่ะ
ครับผม ปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับ วันนี้นะสำหรับทางช่อง
ค่ะ
น้องหมาชุดนี้สี่ตัวนี้ได้ก่อนเอาไปก่อนเลยครับ ผมเอาแค่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
ได้ปอมแท้ๆไปเลี้ยงครับ น่ารักน่ารัก
ค่ะ <chuckles>
feel แบบว่าน่ารักน่ารักเล็กๆครับ เกรดเลี้ยงเล่นใช่ครับ
ค่ะโอ้ยเห็นหน้าแล้วค่ะนี่ค่ะ
ใช่ครับ พิเศษให้เลยน่ารักน่ารักเลย
อ่า <laughs>
ใช่ การันตีความน่ารัก
โอ้ยกำลังน่ารักเลยค่ะ
ใช่ครับอาจจะไม่หมีมากขน
ไหนไหนไหนดูหน้าสิลูก อื
ขนไม่หนามากตัวไม่หมีมาก
ม
หน้าไม่หน้าไม่สั้นมาก แต่รับประกันได้ครับว่าเป็นปอมแท้ แล้วก็เป็นเกรดที่เลี้ยงเล่นแบบว่าเหมาะสมกับราคาเลย
ค่ะ
ใช่ครับ ทุกตัววัคซีนแล้วประกันสุขภาพให้นะครับ
<laughs> น่ารักกันคนละแบบเลยนะคะ <laughs> แล้วแต่ว่าจะชอบสายพันธุ์ไหนเลยนะคะ
<laughs> อ่าใช่ครับ ชุดนี้จะมีหลายแบบให้เลือกเลย ใช่ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นสุนัขพันธุ์ English Bulldog นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ เสี่ยอ้วนครับ อ้วนๆ เตี้ยๆตันๆ
<laughs>
ครับทรงเสี่ย
โอ้ยนอนละนอนละ
แต่ว่าเป็นเพศเมียนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นเพศเมีย ทรงเสี่ยเลย น่ารักครับ
ค่ะ
ลิงเกิลเต็มสีตามมาตรฐานขาวน้ำตาลนะครับผม
ค่ะ
โตมาจะออกลักษณะ
อืม
อ้วนๆ เตี้ยๆ ตันๆ นะครับผม
ค่ะ นิสัยยังไงคะ
บูลด็อกก็คือจะเป็นสุนัขพันธุ์ที่เดียวกับซีรีส์เก่าเจมส์กับปังคุง
ค่ะ
ที่สมัยก่อนลิงจูงหมาที่หลาย ๆคนเคยได้ดู
อ่า ค่ะ
ใช่ครับนิสัยเหรอครับหลัก
โอ้ค่ะ
ๆ เลยครับ กินและนอน เรียบร้อย
<laughs>
ใช่ครับส่วนมากเอาไปก็จะใส่ทองใส่อะไรกัน
ค่ะ
จะเป็นทรงกินและนอนครับน่ารัก
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ใช่ครับผม ดูแลง่ายเป็นหมาอ้วน
ค่ะ
ไม่กัดของไม่ทำลายข้าวของนะครับผม
ค่ะ
นะครับ จะเป็นหมาบางคนก็ถือว่าเป็นหมามงคลนะครับยิ่งเราเลี้ยงเขาได้อ้วน
<laughs> ค่ะ
อุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่
อ่า
ความความความอ่า บ้านเราก็อุดมสมบูรณ์มากเท่านั้น
ค่ะ
ความความความร่ำรวยหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราก็มากเท่านั้น เป็นความเชื่อนะครับของของของคนบางกลุ่ม
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่
ราคายังไงอะคะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่จริง ๆ ราคาเต็มอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาท
ค่ะ
ใช่ครับ ถ้ามาจากทางช่อง ผมจัดให้เลยครับ สามสามถ้วนอ่ะ
<laughs> สาม
จัดให้เลยสามถ้วน
สามถ้วน
ใช่ครับผมติดที่อะไรมาคุยกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จัดให้เลยสามถ้วน
โอ
จะโชว์เต็มที่เลย
้
อันนี้ก็เป็นคอกเดียวกันครับ นี่ครับ
ค่ะ
จะเป็นคอกเดียวกัน
อ่า ถัด
จะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับคอกเดียวกัน
อ่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวเป็นคอกเดียวกัน
ราคาเท่ากันใช่ครับ ให้ราคาเท่ากันเลย
ค่ะ
แต่เขาดูเขาดูเข้มกว่า
อันนี้เข้มนะ
ตัวนี้จะดูคล้ายๆตัวผู้ครับแต่จริงๆแล้วเป็นเพศเมีย
อ่า น้ำตาล น้ำตาลเข้ม
ใช่ อันนี้ม้าเขาจะเข้ม
ค่ะ สวยคนละแบบอะนะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราแบบว่าอยากได้แบบว่าเอ่อหน้าโซนออกไปทางผู้หญิงหน่อยก็จะเป็นตัวหัวขาวตัวแรกแต่ถ้าตัวนี้จะเป็นแบบหน้าแบบว่าดูดูเข้มๆนิดนึงใช่ครับ
ค่ะ อ่า <laughs> อ่า
แต่ว่าหน้ากากเขาสวยนะ หน้ากากเขาเสมอกันเลยครับ
ค่ะอ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
บางคนก็นิยมที่จะหาหน้ากากประมาณนี้ ก็จะเป็นจุดเด่น
ค่ะ โอ้
ใช่ครับ ทรงสวยมาก
โอ้ยน่ารักเชียวลูกลุกลุกเลย
ใช่ครับ เนื้อตัวแน่นน้ำไม่ต้องอาบครับ
ค่ะ
เช็ดเนื้อเช็ดตัวอย่างเดียวจบ
อันนี้ก็ให้ราคาเดียวกันไหมคะ
เท่ากันเลยครับจัดให้เลยครับเอาให้สามถ้วนทวน
เท่ากันเลยค่ะ โตเต็มที่เนี่ยน้ำหนักเขาจะประมาณเท่าไหร่พี่
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบห้าโล
อ๋อสิบถึงสิบห้ากิโล
ใช่ ครับ ใช่ครับสิบถึงอ๋อเออหมายถึงเต็มที่เลยแบบ maximum อะเหรอครับ
ค่ะ ใช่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 
maximum พวกนี้จะอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบโลเลยครับแต่ว่าตัวมันจะเตี้ยครับใช่ครับ
อ๋อได้ถึง อ่า
ประมาณสิบถึงสิบห้านิ้วครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อว่าไงลูกว่าไงคะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ พวกนี้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบโลเลยอ้วนๆแน่นๆเลย
ค่ะ ได้รับวัคซีนแล้วปะ
รับวัคซีนแล้วครับ ใบ Pedigree เต็มใบทั้งใบเล็กใบใหญ่
จ้า
ครบทุกอย่างใช่ครับ
ค่ะ โอ้ลูกคะไหนโชว์หน้าก่อนโชว์หน้าก่อนโชว์หน้าก่อนแล้ว <laughs> ค่ะอ้วนอ้วนโอ้
อันนี้มาครบทุกอย่าง <laughs> อ้วนๆครับทำอะไรเชื่องช้า ใช่ครับทำอะไรเชื่องช้านิดนึงใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าข้อดีคือกินและนอนครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากไม่ได้อยากหมาแบบว่า
<laughs> ค่ะ
วิ่ง alert ทั้งวันอะไรประมาณนี้ใช่ครับ กินแล้วนอนเหมาะกับเสี่ย
ไหนดูหน้าหน่อยไหนโชว์หน้าหน่อย <laughs> แทะอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เขาเรียกว่าหมาทรงเสี่ย ใช่ครับ คันฟันคันฟัน
<laughs> คันฟันอ๋อ
กัดกัดอะไรก็แล้วแต่ครับ กัดไม่เข้า
ค่ะ
ครับผมตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่นำเสนอหายาก แล้วก็ไม่ค่อยเจอนะครับสำหรับชิบะนะครับผม
ค่ะ ชิบะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นชิบะนะครับ เป็นสุนัขพันธุ์ชิบะที่หลาย ๆ คนรู้จักนะครับ
ค่ะ
สุดยอดความซื่อสัตย์สุดยอดความฉลาด แล้วก็สุดยอดความอดทนนะครับ เป็นน้องหมาที่รู้มากกตัญญูเบอร์หนึ่งต้องใช้คำว่าเป็นหมากตัญญูมากๆ
ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าหลาย ๆ คนดูในคลิปหรือในวิดีโอหรือในหนังสั้นของประเทศญี่ปุ่นจะเห็นพันธุ์นี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับชิบะเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เอ่อการสัมผัสเนี่ย
ค่ะ
เวลาพี่สัมผัสเขาเนี่ยขนเขาจะนุ่มนุ่มๆ soft ๆเหมือนเราจับผ้ากำมะหยี่หรือแบบผ้านาโนที่แบบนุ่มๆอะครับ
ค่ะ จะนุ่มๆ
ประมาณนั้นเลยใช่ครับผมใช่
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้วัคซีนแล้วนะครับผมถ่ายพยาธิเรียบร้อยมีเอกสารใบเพชรครบเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ครับเกรดนี้จะไม่ค่อยเจอ ถ้าเกรดนี้เป็นสุนัขนำเข้านะครับผมราคานะครับจะค่อนข้างทะลุเลยอยู่ที่ตัวหนึ่งถึงหกเจ็ดหมื่นบางตัวถึงแสน
อืม ค่ะ
ใช่ครับผมบางตัวถึงแสน แต่ตอนนี้เราเปิดหน้าร้านเนี่ยนะครับ อยู่ที่หน้าร้านที่คนมาดูทั่วไปก็คือเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพัน
ใช่ ห้าหมื่นห้าพันบาท แต่ถ้ามาจากช่อง อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะ เพราะว่าในพี่น้องสามตัวไปแล้ว
อ่า
เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะ
ค่ะ
ผมจัดให้ทันทีเลยครับสี่หมื่นห้าพันบาท สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพัน
ใช่ครับสี่สิบห้าใบเทามาอุ้มกลับบ้านได้เลยใช่ครับ
ค่ะ
รับประกันว่าถูกกว่านี้หาไม่มีและดีกว่านี้หาไม่มีแน่นอน
เขามีพี่น้องกันสามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้น้องได้สามเดือนนิดๆครับ
ค่ะ เสียงเขาก็ดังเหมือนกันนะ
มีบ้างครับก็เวลาลูกหมาส่งเสียงเรียกเรียกร้อง
<laughs> ไม่ ค่ะ อ่าเล่นเล่นเล่นเหรอลูกจะเล่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับจะจะออกแนวแบบเรียกร้อง
ค่ะ
แต่ชิบะนี่ผมบอกเลยครับ สุดยอดความฉลาด
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นสุนัขที่ฉลาดจริง
ค่ะ
ๆ รู้มาก
<laughs> ฉลาดเหรอลูกฮะ แล้วตัวล่ะคะพี่ถ้าโตเต็มที่เลยเนี่ยจะใหญ่มากไหมคะ
ไม่มากครับ เป็นขนาดไซส์กลางเหมือนกันครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากครับ อยู่ประมาณไม่เกินหัวเข่าเรา ไม่เกินครึ่งหน้าแข้งประมาณครึ่งหน้าแข้งเราอะครับประมาณนั้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จะได้ความฉลาด
ได้ความฉลาดนะคะ
ได้ความน่ารักเลยดูครับเห็นไหมเขาเล่นกับกล้อง
ค่ะ
เล่นกับคน
ว่าไงลูกว่าไงว่าไงฮะ <laughs> จะเล่นจะเล่นค่ะ ร้านเปิดวันอะไรบ้างคะพี่
ร้านเราร้านเราเปิดทุกวันนะครับผม
ค่ะ
ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ
จะ
ไม่มีวันหยุดนะครับ วันธรรมดานะครับ
ค่ะ
จะเปิดตั้งแต่ จะวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่เอ่อสิบโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งครับ
ร้านก็จะอยู่ในซอย
จะอยู่ในโซน D นะครับ D Dog นะครับโซนโซนโซน
ค่ะดี
D Dog ซอยเจ็ดครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ร้าน Nutty Baby Dog
ร้าน Nutty Baby Dog ครับที่เดิมครับผมมาไม่ถูกโทรได้เลย
ค่ะ ค่ะ ทางร้าน
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า โทรได้ตลอดนะครับ ร้านเปิดทุกวัน อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาจากช่องบอกด้วยครับ มีของแถมพิเศษให้ต่างหาก
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย